สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนารีอีกเช่นเคยค่ะ ครึ่งชั่วโมง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และช่วงนี้คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ผ่านทาง สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรม หรือ Facebook นะคะ ตอนนี้เราทำการไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักๆค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจการรวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันในรายการได้ เพราะบอกเลยนะคะว่าศิลป์สร้างทางอาชีพวันนี้ต้องถูกอกถูกใจหลายๆคนแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบทานขนมไทยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูการสาธิตอีกหนึ่งรูปแบบของเมนูขนมไทยที่หลายคนชื่นชอบมาก นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วง แต่วันนี้เขาจะมาทำเป็นโดนัทนะคะ โดยผู้สาธิตของเราในวันนี้มีถึงสองท่านเป็นสาวสวยน่ารักทั้งสองท่าน แล้วก็เป็นผู้สืบทอดจากร้านขนมไทยยายปู อยู่กับเราตรงนี้แล้วเดี๋ยวตามกิ๊กมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สาวสวยทั้งสองท่านนี่เลยนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าการทำขนมไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับผู้ใหญ่เท่านั้นที่ทำได้ เด็กๆรุ่นใหม่นี่โอ้โหทำกันเก่งมาก ขอถามก่อนเลยทั้งสองท่านว่าจุดเริ่มต้นที่มาทำขนมไทยเนี่ยทำมานานหรือยังแล้วทำไมถึงอยู่ดีมาชอบทำแบบนี้คะ
ก็หลักๆอะค่ะคุณแม่จะเปิดร้านขนมไทยอยู่แล้วค่ะคุณแม่ขายขนมไทยมาสามสิบปีค่ะ
ค่ะ อ่า
ส่วนพวกหนูก็เวลาว่างๆก็มาช่วยคุณแม่อะค่ะหลังจากเลิกเรียนก็มาช่วยคุณแม่ขายของแล้วก็เอาสิ่งที่คุณแม่มีอะค่ะมาต่อยอดแล้วก็ขายเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ น้องเรียกตัวเองกับเราว่าพวกหนู ให้น้องแนะนำตัวก่อนเลยไหมนิดนึงว่าคือน้องดูเด็กมากเลยอะค่ะ พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าหนูมาทำขนมไทยเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้อ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อชนิตาศิริวัชรภัสสรนะคะอายุยี่สิบสองปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาริกาแสงมานค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ
โอเค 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คือยังยังเด็กน้อยละอ่อนกันอยู่เลยนะคะ สิบเก้า คนหนึ่งสิบเก้า คนหนึ่งยี่สิบสอง ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
น้องเดีย
หนูชื่อนาค่ะ
น้องนา โอเค น้องเดียกับน้องนา คือคือทำขนมมาช่วยคุณแม่มาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าหลักๆแล้วคือน่าจะเป็นสายชอบทานมากกว่าขนมไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามีการช่วยเหลือคุณแม่แล้วก็เปิดมานานหรือยังสำหรับขนมไทยยายปูเนี่ยค่ะ
แม่หนูเปิดเปิดมานานแล้วค่ะแต่ว่า
เปิด
ที่ตลาดหน้าร้านนี้เพิ่งขายมาได้สี่ปีค่ะ ที่มีข้าวเหนียวมะม่วงโดนัท
อื ม ข้าวเหนียวมะม่วงโดนัทอันนี้คือเพิ่งมาทำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเมนูเด็ดในวันนี้ที่บอกเลยว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงที่ทำเป็นโดนัท
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวถามน้องก่อนนิดนึงค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่เห็นหนูเอาขนมไทยมาเยอะมากเลยคือเรียกได้ว่าพิธีกรตอนนี้หิวแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ถามก่อนว่าปกติหนูมีการทำขายมีหน้าอะไรแล้วก็มีขนมอะไรบ้าง
ค่ะ ปกติหน้าร้านนะคะ จะมีเป็นขนมไทย
ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งวันนะคะ ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สามสิบ อย่างค่ะ หลักๆก็จะเป็นตะโก้ค่ะ ตะโก้หน้าต่างๆ
อืม
แล้วก็
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นพวกตะโก้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นบัวลอยไข่หวานค่ะ
โอ้โหเป็นบัวลอยไข่หวานเลยแต่เอามาใส่กระทงอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ ทำเป็นพวกหน้าตะโก้ค่ะ
ตะโก้ค่ะ
ไข่หวานนี้ข้างในก็จะเป็นไส้ทองหยอดค่ะ
อ๋อ อุ้ย
แล้วก็จะมีขนมประจำร้านก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นขนมไข่ปูค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ signature เลยหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เปล่า
ค่ะ
ขนมไข่ปู
ยังไม่มีที่ไหนทำค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ข้างในอะค่ะ จะเป็นไส้ทองหยอดอะค่ะ แล้วก็หนูก็จะนำแป้งข้าวเหนียวอะค่ะ
ค่ะ
มานวดกับกะทิน้ำตาลเกลือค่ะ
อื
หลังจากนั้นเราก็ไปต้มค่ะ
ม
แล้วก็มาคลุกฝอยทองค่ะ ก็จะกลายเป็นขนมไข่ปูค่ะ
โอ้โหอยากชิมมากเลยอ่ะคุณผู้ชมนะ <laughs> คือแบบน่าทานมากเลยอ่ะแต่ไปต่อก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะมาแอบจกตรงนี้นิดนึงอ่ะแล้วตัดไปมีอะไรบ้างคะขนมตะโก้คือหน้าต่างๆเลยอันนี้คือตะโก้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีขนมใส่ไส้ค่ะ แล้วก็ขนมหน้านวล
อ่า ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เป็นพวกขนม ถั่วแปบ ขนมต้ม
อ๋อ
แล้วก็พวกวุ้นต่างๆอะค่ะ
เป็น
แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวหน้าค่ะ มีสังขยาปลากุ้งกระฉีกค่ะ
อ๋อก็จะเป็นแบบว่าขนมไทยที่ขาดไม่ได้ที่แบบว่าเป็น
ใช่ค่ะ
signature เลย
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยทำขายเนี่ยต้องทำเตรียมไว้กี่หน้า
โอ้โห
น้องบอกไม่เคยนับเลยค่ะพี่ขายดีมากขายหมดเท่าไหร่ก็เมื่อนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปกติ
ประมาณสองพันกระทงเลยค่ะวันหนึ่ง
โอ้เยอะมากแสดงว่าขายดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะเอออันนี้หนูขายก็คือขายทุกวันเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืมแล้วก็ช่วยคุณแม่
แต่ว่าถ้าไปไม่เจอหนูก็คือหนูยังไม่มาค่ะ
อ่ะโอเคพี่รู้ลูก <laughs> ถ้าไปไม่เจอหนูคือหนูยังไม่มา
ร้านหนูตั้งร้านสายค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ประมาณหกโมงเย็นค่ะ
อื
ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะ
ม
ร้านหนูจะอยู่สุดซอยเลย ถ้าเกิดใครไปไม่เจอหนูก็คืออยู่หน้าฟิตเนสแล้วค่ะ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือยังไม่ทันเริ่มสาธิตเลยนะคะเขาฝากร้านแล้วนะคะน้องน้องเดียกับน้องนานี่คือแบบสุดนะคะตัวจี๊ดอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะมาฝากร้านกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพาน้องมาสาธิตเลยว่า เรื่องของขนมข้าวเหนียวใช่ไหมคะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยคือมันเป็นอาหารที่แบบเฮ้ยทุกคนชอบทานแต่หนูมีความคิดสร้างสรรค์ยังไงทำไมถึงมาทำเป็นโดนัทอะลูก
จริงๆแล้วที่ร้านอะค่ะ ก็จะปอกมะม่วงแบบหลายแบบ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะ
อ่า
คนพอแบบเริ่มเบื่อแบบนี้พวกหนูก็จะหาที่เป็นลวดลายอื่นนะคะขึ้นมา
ค่ะ อืมเพราะหนูเป็นคนชอบความแปลกใหม่
แทน <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่ตลาดส่วนมากเขาก็จะปอกแบบปอกเปลือกออกนู่นนี่นั่นหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเหมือนร้าน
ตรงนั้นก็
อืม
อื่นค่ะ
จะเหมือนกันทุกทุกร้านนะคะแล้วในตลาด
อ๋อ
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีค่อนข้างหลายเจ้าอะค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยสร้างความแตกต่างเอามาพัฒนาเป็นรูปแบบอื่นๆดูบ้าง
อืม หนูก็เลยเอามาทำ โดยเฉพาะวันนี้เป็นโดนัทข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นให้น้องทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวน้องเดียกับน้องนาสาธิตให้พี่ดูหน่อยว่าปกติแล้วทำยังไงหรอ
ได้ค่ะ
เราต้องเตรียมอะไรบ้างในขั้นตอนของการทำข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะในตัวข้าวเหนียวแม่หนูจะใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มามูลหุงข้าวเหนียวกับกะทิน้ำตาลเกลือค่ะอย่าง
ค่ะ
อย่างเป็นขวดนี้ค่ะอันนี้ก็คือที่คุณแม่ผสมเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นน้ำกะทิมูลข้าวเหนียวปรุงสำเร็จรูปค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถ้าสมมติว่าพี่จะจะทำข้าวเหนียวมูน
นี่ค่ะ ใช่ค่ะก็หุงข้าวเหนียวแล้วก็เทตัวน้ำกะทิตัวนี้ใส่ไปได้เลยค่ะ
พี่ โอ้โห เขามีผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะคุณผู้ชม คือถ้าใครได้ลองไปทานของขนมไทยยายปูแล้ว แล้วติดใจโดยเฉพาะข้าวเหนียวมูนเนี่ย คือสามารถ อยากจะทำเองแหละ แต่ว่ากลัวรสชาติไม่ไม่น่าไว้ใจอะนะคะ ก็ซื้อของเขาไป แล้วก็เอาไปผสมตอนที่หุงข้าวเหนียวได้เลยใช่ไหมลูก
ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราใช้ปริมาณต่อการหุงหนึ่งครั้งเยอะไหม
อันนี้จะหุงข้าวเหนียวใช้
สำหรับข้าวเหนียวครึ่งโลค่ะ
อ่า ถ้าขวดนี้นะข้าวเหนียวครึ่งโล
ใช่ค่ะ จะมูลออกมาได้ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ
อืม โห สุดยอดมาก แล้ววันนี้หนูเตรียมข้าวเหนียวมีมีหลายสีเลย มีมีเป็นรสชาติยังไงบ้างคะ
มีเป็นอัญชันค่ะแล้วก็มีเป็นใบเตยค่ะแล้วก็มีเป็นข้าวเหนียวขาวปกติค่ะ
เป็นข้าวเหนียวขาวค่ะ
อ่า อันนี้น้องทำเป็นอัญชันให้ดูนะคะ แล้วก็คนนึงก็โอ้โหปอกมะม่วงเรียบร้อย <laughs> อีกคนนึงก็ทำเป็นข้าวเหนียวเป็นโดนัทอยู่นะคะ ส่วนเราเองเนี่ยเราก็อืมอยู่ว่างๆไปก็กระไรอยู่เดี๋ยวมาชิมอะไรสักนิดนึงดีกว่า อันนี้ที่น้องบอกว่าเป็น signature ของที่ร้าน
มือสั่นเลยนะ
อันนี้คือขนมอะไรนะคะ อีกทีหนึ่งขนมไข่ปู
ขนมไข่ปูค่ะ
ขนมไข่ปูนะคะ เขาบอกว่าเป็น signature ที่ต้องทานแล้วก็พลาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ให้ดูนะคะว่า แน่นๆนะ แน่นๆเลยนะ อันนี้ขายกระทงละเท่าไหร่ปกติ
กระทงละสิบบาทค่ะ ห้าแถมหนึ่งค่ะ
โอ้โห
รวมได้ทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้โห ลดแลกแจกแถมไปอีกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ อืม อืม อร่อยมาก อันนี้ให้คุณผู้ชมดูข้างใน นี่ค่ะ ข้างในคือเขาจะใส่ไส้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ข้างในจะเป็นไส้ทองหยอดค่ะ
อือหือ
ส่วนตัวแป้งจะเป็นน้ำกะทิกับเกลือค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ คือวัยรุ่นสมัยเนี้ยคือคนปกติที่ทานเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่เน้นหวาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ของน้องทำได้หวานแบบ ไม่ได้หวานน้ำตาลล้วนๆอ่ะ เป็นหวานแบบกำลังดี แล้วก็ทานแล้วไม่เลี่ยนสามารถทานได้อีกหลายๆคำนะ อันนี้อร่อย ขายราคาพิเศษด้วย อ่ะ เรากลับมาที่ โดนัทข้าวเหนียวมะม่วงบ้าง
ได้ละ
นี่เริ่มเริ่มขึ้นทรงแล้วนะ
นะคะ อันนี้มะม่วงก็ปอกไว้แล้วนะคะ แล้วก็เอามาฝานเป็นอันเล็กๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียงค่ะ
อืม โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ นี่แบบยังเด็กๆกันอยู่เลยนะคะ ตอนพี่อายุสิบเก้านี่พี่ยังปอกมะม่วงไม่เป็นอยู่เลยค่ะ <laughs> ขายตัวเองอีกแล้ว อันนี้นะคะก็คือว่าเรามาฝาน ฝานให้เขาบางๆในลักษณะที่เท่าๆกันเนาะ แล้วก็เรียงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จับดิ
อืม พี่ตากล้องบอกมือเริ่มสั่นเพราะว่าหิว เพราะว่าอาหารเริ่มแบบนะน่ากินมาก นี่ตั้งแต่เที่ยงยังไม่ทานข้าวเลยนะคะคุณผู้ชม เพื่อรอเจ้านี้เลยนะคะ ขนมไทยยายปูเนี่ยนะคะ เพราะว่าพอเจ้านี้มาปุ๊บบอกเลยว่าต้องเหมาแล้วล่ะค่ะนะคะ เรียงไปเรื่อยๆ จนให้ครบเป็นวงโดนัทเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราจะเรียงเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเป็นถั่วค่ะ มาโรยใส่
อันนี้ก็แล้วแต่การตกแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะตกแต่ง
ใช่ค่ะ
หนูคิดเองหมดเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ คือเขามีความ create แล้วก็ จุดเริ่มต้นมาด้วยความเบื่อขนมไทยหรือเปล่า
<laughs> ใช่
ใช่ไหม คือไม่อยากให้มันเดิมๆด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเหมือนร้านอื่นเขา
อดแรงมาก เดี๋ยวเหมือนร้านอื่นนะคะ
<laughs>
แต่ร้านอื่นเหมือนเราอะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะเรามีความคิดสร้างสรรค์อ่
แบ่งกันค่ะ
ใช่ค่ะ แม่หนูเวลาใครมาถามว่าอันนี้ทำไงแม่หนูบอกหมดเลยค่ะ
า จริงเหรอ โอ้ดีมาก
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เสร็จแล้วค่ะพี่แล้วก็
อันนี้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ เวลาทานก็โรยน้ำกะทินิดนึงอะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าในรูปแบบเวอร์ชันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ตกแต่งได้เองตามสไตล์ของคุณเลยนะคะ เป็นโดนัทข้าวเหนียวมะม่วงนี่นะคะ แต่น้องเดียกับน้องนาบอกว่าเมื่อสักครู่ถ้าหากว่าเป็นคนเน้นมะม่วง ชอบกินมะม่วงเยอะๆ เอาเลย เอาเรียงให้ครบทั้งวงเลย แต่บาง
ใช่
ใช่ค่ะ
คนเนี่ยคือชอบทานถั่วนี้ด้วยก็โรยเข้าไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทานคู่กับกะทิเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ หนูราดให้พี่นิดนึงได้ไหมลูก พี่จะชิมแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นลาภปากของพิธีกรมากเลยนะคะ ในวันนี้ ขออนุญาตนะคะอ่ะเราเอา
ช้อนตักเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จานเนาะ ได้เลย อันนี้ปกติแล้วเนี่ย ของที่ร้านขนมไทยยายปู น้องเดียกับน้องนานี่คือ ถ้าหากว่าสมมุติว่าทำขายอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะทำตามออเดอร์ลูกค้าหรือหนูทำเอาไว้แล้วลูก
อืมคือหนูจะไปทำกันหน้าร้านอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเลี้ยงหน้าร้านด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบหน้าร้านลูกค้าสั่งเพิ่มหรือว่าอยากได้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะบอกได้เพราะปกติหน้าร้านจะมีข้าวเหนียวทั้งหมดเก้าสีค่ะ
อืม โอ้โหข้าวเหนียวเก้าสี
ลูกค้าสามารถเลือกใช่ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย
ค่ะ มีสีอะไรบ้างคะ อันนี้พิธีกรจะเริ่มแล้วนะคะชิมแล้วนะคะ
จะเป็นสีจากธรรมชาติอะค่ะ ก็จะมีฟักข้าว
ค่ะ
มีเปลือกแก้วมังกร มีอัญชัน
ค่ะ
อัญชันมะนาว ใบเตย
โอ้โห
แล้วก็เป็นพวกข้าวเหนียวธัญพืช ข้าวเหนียวกอยค่ะ
ค่ะ อืม เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้คือสีหนึ่งอัญชัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูทำสีอื่นให้พี่ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่า
ทำใส่นี้เลย
โดนัทข้าวเหนียวมะม่วงที่ทำด้วยข้าวเหนียวอัญชันเนี่ย รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ
เออเออโอ้ยทิ้งทิ้งถุงมือไปละ
อย่างมะม่วงเนี่ยเราก็คือฝานได้เลยเนาะเอาเอาเป็นแบบว่าให้เขามีความบางที่เท่ากัน
ใหญ่ตึงใหญ่ตึงใหญ่ตึง
แล้วก็ราดน้ำกะทิไปพอแบบขลุกขลิกแบบนี้นะคะ อืม อร่อยค่ะคุณผู้ชม อืม อร่อยมากค่ะอันนี้ รสชาติดีมากนะคะ คืออันนี้เนี่ยข้าวเหนียวเขาอะค่ะ มันเป็นข้าวเหนียวที่แบบกัดไปแล้วเต็มปากเต็มคำมาก แล้วไม่มันไม่เลี่ยนเกินไป ส่วนมะม่วงเนี่ยค่ะ รสชาติหวานกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็ตัดกับถั่วเนี่ยที่มันมีความแบบครันชี่กรอบๆนิดนึง ทานเข้าไปแล้วเนี่ย เหมือนเป็นขนมไทยผสมกับขนมเบเกอรี่อะค่ะ อร่อยมาก ให้คุณผู้ชมลองชิมดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ข้าวเหนียวมะม่วงมันดูไทยจ๋ามาก แต่พอมาทำแบบนี้รู้สึกแบบ เฮ้ย ได้ feeling ไปอีกแบบหนึ่งความโดนัทของเขาอะนะคะ น่ารักมาก อันนี้ให้คุณผู้ชมลองดู เดี๋ยวจะมีอีกสีหนึ่งด้วย อันนี้คือใบเตยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใบเตยนี่จะมีกลิ่นของข้าวเหนียวหน่อยนึงค่ะ
คราวนี้
กลิ่นของใบเตยค่ะ
อืม เราก็จะทำเป็นโดนัทวงขนาดประมาณนี้เนาะ ให้ทานง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็อาจจะ
ขายดีไหมอ่ะ ปกติแล้วอันเนี้ยปกติหนูขายเท่าไหร่กัน
หนูขายข้าวเหนียววันละเก้าสิบโลค่ะ
โอ้โห ขายข้าวเหนียววันละเก้าสิบโล เก้าสิบโลนี่ได้แบบเยอะอยู่เนาะ ถ้าได้ทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยได้กี่จาน
โอ้
นับไม่ถูกเลยเนาะ
เยอะค่ะ ถ้าเป็นมะม่วงโดนัทวันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยชุดร้อยยี่สิบชุดได้ค่ะ
อืม อืม อุ๊ย อันนี้หนูทำเป็นอะไร
อันนี้เอาไว้ตกแต่งจานค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมค่ะ นี่แบบน้องเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ดูเป็นเด็กที่เก่งมากเลยนะ อันนี้คือผู้ประกอบการรุ่นเยาว์นะ ให้คุณผู้ชมเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์กับการต่อยอดในการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถทำให้เพิ่มยอดขายได้เนาะ อย่างนี้หนูขายชุดละเท่าไหร่ ถ้าสมมติพี่สั่ง
ปกติหน้าร้านจะขายอยู่ที่สามสิบบาทค่ะสองชุดห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ขายราคาไม่แพงด้วยอ่ะ ราคาถูกมากเลยนะ อันนี้เนี่ยคือปกติพี่คิดราคาในใจไว้แล้วคิดว่าไม่ต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบ ไม่น่าเชื่อเลย คือถ้าพี่สั่งอย่างเงี้ยสองอันก็คือได้
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้า
บาทค่ะ
บาท
สิบบาทใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูจะแถมอันนี้ให้พี่ด้วยไหม
แถมได้ค่ะ
ปกติที่ร้านจะได้มะม่วงหนึ่งลูกอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทำเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจานเราอาจจะยังแบบว่าเป็นจานที่เราเตรียมมาให้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้จานแบบนี้น่าสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วทำง่ายด้วย ทำไม่ยากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เวลาในการที่เราใช้ทำข้าวเหนียวประมาณนานไหมคะ ปกติเวลาเราหุง
ข้าวเหนียวเหรอคะ
อืม เตรียมการอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นานค่ะ
ปกติมันเลือกได้เก้าสีเลยที่
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้สีไหนปกติหนึ่งกล่องอะค่ะหนูจะให้ข้าวเหนียวสองสี
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เผื่อลูกค้าแบบอยากได้สีนี้กับสีนี้หนูก็ให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพี่เลือกสองสีเป็นข้าวเหนียวสองสีหนูจะทำยังไงลูกหนูก็ทำให้มันเป็น
ครึ่งครึ่งละสีค่ะ
อ๋อ
แล้วครึ่งหนึ่งสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็สีหนึ่ง
โอ้โห ดูดีมากแต่ราคาเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นว่าการต่อยอดนะคะ เรื่องของการทำข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ signature เนาะใครมาก็ชอบทานเนาะแต่ว่าเราสามารถทำให้มัน create ขึ้นได้ หรือว่าทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราได้ด้วย หลังจากที่ทำตรงนี้มากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับดีนะคะร้านหนูก็หนูตั้งร้านหกโมงเย็นประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มของก็หมดร้านแล้วค่ะ
ดีค่ะ
อืมโหดีจังเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ เราก็ทำตอนหลังเลิกเรียนทุกวัน
ใช่ค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติหนูจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์วันพฤหัสน้องก็จะน้องคนเล็กอะค่ะ ก็จะ
ค่ะ
ฉีกใบตอง
ฉีกเช็ดใบตองส่วนน้องนาก็จะเย็บกระทงค่ะ
เย็บกระทงค่ะ
อ๋อทำเองทุกขั้น
หนู
ใช่ค่ะ
ตอน
ใช่ค่ะ หนูกับแม่ก็จะทำ
ค่ะ
พวกขนมตัวเนื้อแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค นี่สุดยอดมากเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิธีกรขอชิมอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะสำหรับอันนี้ <laughs> คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม พอพอเราบอกเราจะชิมอีกทีนึงนะคะ ช่างกล้องบอกโอ้โห เธอพอแล้วไม่ได้สิน้องเข้ามาทั้งทีเราก็ต้องแบบว่า อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ คือชิมให้รู้ว่าอร่อยจริงนะคุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจง่ายมากในการซื้อนะคะ อันนี้อ่าเป็นข้าวเหนียวใบเตย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องบอกว่าความพิเศษของร้านเขาคือข้าวเหนียว
ใช่ค่ะ
ที่มันจะได้กลิ่นออกมาด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าเรียบร้อย รอบนี้นี่คือชิมเพียวๆเลยนะคะยังไม่ได้ใส่กะทิจะได้รู้ว่าเออรสชาติเขาเนาะอันนี้นะคะอืมอืมอันนี้อร่อยค่ะ อันนี้อร่อยเลยอ่ะ อันนี้จะได้กลิ่นใบเตยชัดมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดยังไม่ได้ราดกะทิเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มะม่วงเขาอะอร่อยจริง คือมันไม่ได้หวานเกินจนแบบเลี่ยนขนาดนั้น แต่ว่ามะม่วงอะด้วยความที่ว่าชิ้นไม่ใหญ่มากทานง่ายด้วย ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานได้อืมอืมอร่อยมากคุณผู้ชมค่ะอยากจะปิดรายการเลยนะคะ อยากจะทานต่อให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือให้เห็นว่าอีกหนึ่งผลงานสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ด้วยอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่ให้หนูฝากช่องทางสักนิดนึงนะคะว่าถ้าสมมุติว่าพี่เป็นลูกค้าแล้วพี่สนใจจะไปซื้อ สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างอ่าฝากกับกล้องนี้ได้เลยค่ะ
ฝาก
มาได้ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ตั้งร้านตั้งแต่หกโมงเย็นค่ะ ถึงประมาณสองทุ่มก็หมดแล้วค่ะ แต่ว่าร้านอื่นๆยังเหลืออยู่นะคะ ตลาดเลิกประมาณสี่ทุ่มค่ะ
อื้อหือเดี๋ยวก่อนนะหนูโฆษณาให้ตลาดหรือโฆษณาให้ร้านตัวเอง
ต้องมาตลาดก่อนค่ะ
หมายความว่า
แล้วค่อยมาร้านหนู
อ่าหมายความว่าที่ร้านหนูเนี่ยขนม
เพราะร้านหนู
ขนมไทยยายปูเนี่ยคือว่ามีหลายสาขาใช่ไหมลูก
มีหนูมีสาขาเดียวค่ะแต่ว่าวันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะจะอยู่ที่
มี
อ่า
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะแล้วก็วันจันทร์จะอยู่ที่เซีย
ค่ะ
เชียงสิทธิ์ค่ะ
รังสิตค่ะ
คุณผู้ชมตามให้ถูกนะคะตามให้ถูกวันถูกสถานที่นะคะวันจันทร์อยู่เซียรังสิต
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่เวิลด์มาร์เก็ต
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่จะขายตอนค่ำทุกวัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นขนมที่เป็นพวกเครื่องทองหรือว่าน้ำกะทิอะค่ะก็จะสั่งออนไลน์ได้ที่เพจขนมไทย
อ่า ค่ะ
ขนมไทยยายปูค่ะ
เยปูค่ะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วก็มี TikTok กับ YouTube ก็เป็นขนมไทยเยปูเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมสุดยอดเลยนะคะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราที่จะได้เห็นว่าถ้าสมมุติว่าช่วงนี้อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรดีอยากทำขนมไทยขายต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่า สิ่งที่สามารถทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์เนาะแล้วจะได้เอาไปปรับใช้ได้แต่ไม่อยากให้เหมือนกันนะของเขาเป็น signature ของเขานะ <laughs> ใครสนใจลองติดต่อไปลองซื้อมาทานมาชิมกันดูก่อนแล้วเชื่อว่าจะติดใจเหมือนพิธีกรเพราะหลังจากนี้จะต้องเป็นลูกค้าประจำแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและนี่คือเขาเรียกว่าเป็นผู้สืบทอดตัวน้อยๆแต่ว่าเป็นคนที่เป็นบุคลากรสำคัญมากของขนมไทยยายปูนะคะที่สามารถทำให้ธุรกิจเติบโตไปได้ขายดีมากๆด้วยยังเด็กกันอยู่เลยเก่งมากเลยนะคะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมพบกันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะที่เก่าเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะและหวังว่าวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์อย่างมากนะคะในการนำเอาสิ่งของใกล้ตัวนะคะมาสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มกันต่อไปสำหรับวันนี้กุ๊กกิ๊กและน้องเดียรวมไปถึงน้องนาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ